คิดจะหัวหมอแต่หมอผิดคน เรื่องนี้มีการฟ้องร้องกันต่อศาล ด้วย ทางฝ่ายผู้เช่าซื้อนั้น ครั้งแรกนะครับมาหาเงิน จากนายตุล ว่าต้องการที่จะกู้ยืมเงินนายตุลนั้นไปซื้อรถมือสองมา1คันแต่นายตุลนั้นไม่ต้องการ ให้กู้ยืมก็เลยมีการตกลงเจรจากันว่านายตุลนั้นจะไปซื้อรถมือสองดังกล่าวมาเป็นชื่อของนายตุลก่อน แล้วให้ บุคคลดังกล่าวนั้นมาผ่อนชำระ เป็นสัญญาเช่าซื้อโดยเอาต้นทุนพร้อมดอกเบี้ยมาคำนวณแล้วมาแบ่งจ่ายเป็นงวดงวด ตั้งสองฝ่ายตั้งนายทุนแล้วก็คนที่มากู้ยืมหรือมาเช่าซื้อนั้นตกลง หลังจากนั้นก็ได้ผ่อนมา หลายงวด <coughs> ช่วงหลัง คนที่มาขอให้นายทุนไปซื้อรถนั้นก็ได้ปิดนัด ไม่ผ่อนชำระหลายงวด นายทุนผู้ให้เช่าซื้อก็มาขอรถกลับคืนไป ทางฝ่ายผู้เช่าซื้อก็บอกว่าเขาไม่คืนแล้วก็ไม่มีเงินที่จะให้ นายทุนก็ได้มีการยื่นฟ้องต่อศาลปิดสัญญาเช่าซื้อ ขอให้คืนรถและหรือใช้ราคาแทนพร้อมค่าขาดประโยชน์ต่างๆทางฝ่ายผู้เช่าซื้อก็ได้มีการต่อสู้ต่อศาลว่าตนเองนั้นไม่ได้เช่าซื้อรถไปกู้ยืมเงินมา โดยให้นายทุนนั้น ไปซื้อรถมาให้และตัวเองมาผ่อน นิติกรรมการเช่าซื้อนั้นเป็นนิติกรรมอำพรางการกู้ยืมเงิน เมื่อได้ฟัง คู่ความทั้งสองฝ่ายนำสืบต่อสู้กันศาลก็ได้มีคำวินิจฉัยว่าการตกลงกันแม้ครั้งแรก ทางฝ่ายผู้เช่าซื้อนั้นไปขอกู้ยืมเงินจริงแต่เมื่อตกลงกันไม่ได้ มาเจรจาตามเป็นสัญญาเช่าซื้อรถโดยมีการ คิดคำนวณค่างวดแต่ละ งวดหรือเอาต้นเงินพร้อมดอกเบี้ย และก็ผู้คนที่ ต้องการรถคันนั้นก็ได้มีการผ่อนชำระมาหลายงวดเป็นสัญญาเช่าซื้อไม่ใช่นิติกรรมอำพรางการกู้ยืมเงิน ดังนั้น จำเลย ผู้ถูกฟ้องผู้เช่าซื้อนั้นต้องคืนรถหากไม่คืนก็ต้อง ชดใช้ราคาแทนค่ารถพร้อมค่าขาดประโยชน์ และก็ค่าปรับอีกมากมายนะครับ เห็นไหมครับ คิดจะหัวหมอคิดจะเอาตัวรอดเมื่อถึงยามเวลา ที่เกิดขึ้น ไม่รับผิดชอบในสิ่งที่ ในปัญหาที่ตนเองได้ก่อขึ้น สิ่งที่เขาหัวหมอมาสุดท้ายก็ดิ้นไปไม่ได้ ต้องยอมรับ จากการกระทำของตนเองว่า สิ่งที่ตนเองได้กระทำไปนั้นคือการเช่าซื้อรถไม่ใช่ การกู้ยืมเงิน สุดท้ายก็ต้องนำรถมาคืนแก่ ผู้ให้เช่าซื้อพร้อมกับค่า ขาดประโยชน์อีกส่วนหนึ่งนะครับ ปัญหาเกิดขึ้นบางครั้งบางคดีบางเคส มันจะสลับ ซับซ้อน ซ่อนเงื่อนหรือมีเหตุผลพิเศษอยู่ บางคนเอาคดี มาต่อสู้ว่าเป็นนิติกรรมอำพราง ซ่อนเร้น <coughs> สิ่งต่างๆเกิดขึ้นนี้หากท่านมีปัญหาเช่นปัญหาดังกล่าวนี้ ท่านไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรไม่เข้าใจต้นตอของปัญหาไม่รู้จักการแก้ปัญหาว่าต้องทำอย่างไรดีสู้คดีได้อย่างไรหรือไม่รีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักแต่หากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.